นี่ วันนี้เราต้องมีผู้ช่วยในการทำเมนูเช้านี้ นี่ เราต้อง นี่ ทำได้อยู่คนเดียวในบ้าน
อืม ตับ
ตับ
ตับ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 
ตับตับเต้นให้ดูหน่อย ตับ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  <laughs> อันนี้เราจะกินธาตุเหล็กนะ
ตับ ตับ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  ทอดตับ
ทอดตับ
เราหั่นบางมากไม่ได้เพราะว่ามันจะไหม้ต้องหั่นพอดีพอดี นี่หั่นเล็กไปก็ไม่อร่อย
ใช่ ปาดใหญ่ขนาดนี้กิน3บ้านก็หมดไหมนี่ เอาหมดเลยติ
หมดเลยเพราะมันออกมา มันได้แค่น้อยเดียว นะ
นี่
แล้วก็แวบ
แซ่บ
อย่างนี้ก็ฝั่งนี้ก็เห็นไหม
ลีลากัน
แว
หั่นตับ
บ มันก็จะบานออกเห็นไหม
มันก็จะบานออก นี่ มันก็จะบานออก
ปึ๊บโอเคเสร็จเรียบร้อย ความสะอาด
อ่ะอีกรอบหนึ่งตับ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 
บ ของดีนิดหน่อย
ของดีมีน้อย
ตาดีได้ตาร้ายเสีย
อีลีติ วันนี้เราจะกินโปรตีนนะพี่ การทอดตับยังไงให้อร่อย เดี๋ยวเราจะมาทำดูนะ มาดูเด้อ ตาดีได้ ตาร้ายเสีย เทคนิคในการทอดตับให้อร่อย โอเค เราก็ต้องมาต้มน้ำเพื่อลวกตับนะพี่ เราถึงเอาไปทอดกระเทียมได้ วันนี้เราก็ทำแต่ตับ เพราะเรามีแกงส้มอยู่นะ ของเมื่อวาน ทอดตับอย่างเดียวกินได้แล้ว นี่ เราต้องลวกนะ ลวกเสร็จเราก็เอามาหมัก นี่ น้ำเดือดแล้วนะพี่ๆ รู้ไหมทำไมเราถึงต้อง ใส่ตับลงไป เพราะตับมันมีเลือดเยอะนะ เราน้ำเดือดๆอย่างนี้ เราลงไป เราไม่ต้องต้มนาน แล้วเราก็ปิดไฟนะ แค่นี้พอ เนี่ย ผัวบอกว่าผัวจะไปหากุ้งมาลาบก้อยนะ ลาบก้อยไม่ได้นะ ก็ ต้องหาอย่างอื่นแทน ปิดไฟเลยนะ แค่เดือดแค่นี้เอง นะ แค่เดือดแค่เนี้ย ลวกแค่นี้พอเนี่ยนะ แล้วก็เอาไปเทออกพอ แค่นี้นะพี่ แล้วเราก็พักมาให้สะเด็ดน้ำเอาไว้นะพี่ แค่นี้เอง เราไม่ต้องไป เห็นไหม มันจะหด แล้วมันก็จะมีเลือดของตับออกมาเห็นไหม นี่ แล้วเราจะมาหมักกัน เห็นไหม สาเหตุที่ต้องลวกตับ และทำให้ตับอร่อยและนุ่ม จะทำอย่างนี้นะ จะบอกให้ ที่เขาทอดตับออกมาแล้วมันแข็ง มันกระด้าง มันไม่นุ่ม ก็เพราะว่าเขาไม่ได้ทำอย่างพี่นัท นี่คือเทคนิคนะ ถ้าไม่รัก FC นะ จะไม่บอกเด้ เพราะว่าคนส่วนมากเขาจะหวงสูตร และมันจะนุ่มจะนิ่มนะพี่ เวลาทอดออกมา ข้างในมันก็จะนิ่ม ข้างนอกมันก็จะกรอบ โอเคไหม ไป เดี๋ยวเราไปปรุงกัน เครื่องปรุงเราก็มีเหมือนเดิมพี่ สามเกลือกระเทียมนะ เนี่ยไม่รักไม่บอก บอกให้ผัวไปหากุ้งมาให้กิน กุ้งไม่ได้ ได้ปลาซิวมาตัว ได้กุ้งมาตัวหนึ่ง เปลี่ยนแผน เนี่ย เสร็จแล้วใช่ไหม เราก็สะเด็ดน้ำแล้วเราก็ใส่ลงไปเนี่ยแหละสิ่งที่พี่นัทกับพี่เพชรมีเวลาทำก็คือตอนเช้าเนี่ยแหละนะทำคลิปให้พี่ๆดู นะว่าเทคนิคในการทำกับข้าวเทคนิคในการทำอะไรของแต่ละอย่าง นี่ใส่ลงไปสามเกลอนะ ไม่ต้องตำแหลกมากนะพี่นะขอใช้มือเด้อนี่เราก็จะมาปรุงกันด้วยนะพี่ น้ำมันหอยนะ น้ำมันหอย ประมาณนี้ ใส่ลงไปนะ นี่เปิดมา น้ำตาลทราย นี่ใส่ประมาณนี้พอนะ นี่คือช้อนตวงน้ำตาลทรายของพี่นัท ประมาณ2ช้อนนะ พี่นัททำกับข้าวต้องมีช้อนอย่างนี้นะอันนี้อันใหญ่ นี่มี2อันอันเล็กกับอันใหญ่ อันนี้ไว้กะน้ำตาลโอเคไหม แล้วเราก็ปิดฝานะ เสร็จแล้วเราก็ใส่นี่จ้านะ แม็กกี้1 2 3 4 5 6 7ประมาณ7หยดพอนะไม่ต้องเยอะ ใส่เกลือโอ้ เกลือไปนิดหน่อยนะ แล้วก็ขยำ ขยำแล้วก็หมักเอาไว้เด้อไปแล้วเดี๋ยวมาทอดให้ดูนี่ นะ เสร็จแล้วเราก็จะได้ประมาณนี้เสร็จแล้วนี่ช้อนส้อม ทิ่มมันเข้าไปพี่ ให้มันเข้าเนื้อ ทิ่มมันเข้าไป เวลาทอดมันก็จะโอเคนะ คลุกมันเข้าไปเห็นไหม ถ้าเราลวกแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้นะเราจะไปทอดแล้วจะสวยหมักไว้สักครึ่งชั่วโมงเด้อเดี๋ยวมาทอดกันเด้อโอเค ทิ่มมันเข้าไปเด้อใช้ความพยายามและความอดทนในการทิ่มหน่อยนะ เวลาทอดแล้วมันจะ น้ำมันเข้าไปข้างในนิดหน่อยโอเค